มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะ หมอปรัสวีแสงชาติค่ะ มื้อนี้มาประจำการอยู่ตุ้มโฮมค่ะ มาพบกันทุกมื้อนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงค่ะ เบิงโทรทัศน์กด สามสิบสาม เบิงโทรศัพท์กดสามพลัสค่ะ
ครับแฟนๆตุ้มโฮมกับเบิงรายการแล้วอันหนึงที่สิค่อยเบิงอยู่ตลอดหมอแพทย์ก็คือว่าเอ๊ะมื้อนี้ตุ้มโฮมสิมี
สิมีหยังมีหยังอ่า
อิหยังมาฝากเนาะ โดยเฉพาะ บางคนก็อยากได้แนวทางดีๆ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างในการทำมาหากินนะนอกจากความสนุกสนานซึ่งเฮามีให้อยู่แล้วนะครับโดยเป็นระยะระยะละแต่มื้อนี้เนี่ย
แม่นค่ะ เขามีหยังแน่มือ
พี่น้องสิเห็นพี่น้องสิเห็นกระติบเข่า
นี่นี่
นี่พ้นกระติบธรรมดาเลยครับกระติบตุ้มโฮม
เดี๋ยว นี่กระติบตุ้มโฮม
เอถ้าพูดถึงในคนอีสานบ้านเฮาเนาะคนบ้านนอกเนี่ยหมอแพทย์
ค่ะ
พาเขามานี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์อันนึงเนาะไปใช้ก็ต้องมีพาเขามา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าพูดถึงอีลูกอีสานคืออย่าง
กระติบเขา
ลูกอีสานก็ต้องมีกระติบเข่า
ข้าวเหนียวกับกระติบเขามันต้องมาคู่กัน
อ่า ข้าวเจ้าใส่บ่ได้นะครับมันต้องเป็นข้าวเหนียว
ค่ะ
แล้วข้าวเหนียวไปใส่อย่างอื่นก็บ่คือบ่ดี
มันมันต้องใส่เขาเท่านั้น
อ่ามันต้องใส่ข้าวเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่ค่ะ
นี่ของแท้
ของแท้
ถ้าแบบที่เฮ็ดกันยากๆก็เป็นงานศิลปะ
ค่ะ
เรียกว่าการเฮ็ดขอบเฮ็ดลวดลายนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะมันก็นี่เป็นตัวอย่างครับว่ามื้อนี้เฮาก็สิเอานี่ล่ะ
อ่า แม่น นี่ เขามีอย่างแน่ นะ
อ่านำแล้วก็อันที่สองมื้อนี้นะครับ บ้านผมเรียกข้าวเขียบ
ข้าวเขียบ
อ่ากรุงเทพเรียกอ่าข้าวกะอ่าข้าวข้าวเกียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว
บางคนก็เรียกข้าวโป่งแต่ว่า
ข้าวโป่งอันนี้หนูหูจักข้าวโป่ง
อ่าแต่ว่า มาออกตุ้มโฮมก็ต้องบ่ธรรมดาหมายถึงว่าต้องเป็นเฮ็ดมีฝีมือ
อ่า มันเป็นแบบไหน อ่า
อ่าแซ่บอร่อยสามารถทำไรได้
ค่ะ
ให้กับชุมชนพี่น้องผู้บรรเฮ็ดนะ
ค่ะหมอแพทย์นี่ก็สิเว้าเรื่องปวดคอเพราะว่า
เรามีข่าวพอดี
มัน กำลังมีข่าวแล้วก็คนเริ่มกังวลโอ้ยปวดจังใดมาจังใดแบบใดไปหาหมอ
อืม อ่า
เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะมา
อ่ะช่วงแรกนี่หมอแพทย์สิพาไปเบิ่งอันนี้เพราะว่าอยู่บ้านหมอแพทย์เอง
แม่นค่ะต้องบอกว่ากระติบเข้าบ้านหมอแพทย์นี่เนาะเอ่อเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเห็นมาแต่น้อยล่ะใส่กระติบมาแต่เกิด
ครับ อืม ครับ ครับ
กินข้าวเหนียวมาแต่เกิดค่ะแล้วก็ตอนนี้หมอแพทย์จะพาไปเบิ่ง
ครับ
กระติบข้าวบ้านดอนกอง
นี่เขากำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ
อ่า นี่เห็นว่าสารกระติบบักงามสีสันสดใสเนาะต้องบอกว่า บ้านดอนกองเนี่ยเป็นแหล่งที่เฮ็ดกระติบต้องบอกว่าชื่อเสียงระดับประเทศ
ครับบ้านอ่า
อ่า เห็นไหมบ้านดอนกองนะเห็นบ่อสารกระติบค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้หมอแพทย์กับอยู่กับพี่น้องบ้าน ดอนกองนะคะอยู่บ้านดอนกองตำบลหนองเฮือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรบ้านหมอแพทย์เองค่ะใกล้ๆบ้านย่าหมอแพทย์เลยเนาะก็คือต้องบอกว่าที่ตรงนี้เป็นชื่อเสียงระดับประเทศในการเฮ็ดกระติบเข่าเครื่องจักสานว่าว่าจะเป็นกระเป๋าถือคุณนาย กระตาหมากงามๆอ่ะเนาะหรือว่าจะเป็นแนวหนึ่งหวดบ่เหรอ หวดหนึ่งเขาที่เอาไว้ค่ะหนึ่งในหม้อหุงข้าวหรือไปคอนโดจังสิอันนี้หมอแพทย์ก็มีอยู่คอนโดอยู่กรุงเทพคือกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ากระติบข้าวยโสเนี่ยมันเลิศปานใด ปัญญาพื้นบ้านของคนอีสานตัวค่ะ
ครับ
อยู่บ้านดอนกองก็คือว่าเลี้ยวไปทางได้เนี่ยเขาก็จะมีคนเฮ็ดกระติบเป็นคู่บ้านเลยเป็นสร้างฝีมืออยู่คู่เฮือน
อืม ครับ
บางเทื่อก็เฮ็ดขายเป็นรายได้เสริมบางเทื่อก็รายได้หลักไปเลยค่ะแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มสตรีเนี่ยค่ะเพื่อเพื่อเป็นกลุ่มจักสานกระติบเลยชาวบ้านดอนกองอ่ามื้อนี้หมอแพทย์ก็ได้ไปเว้ากับแม่บรรจงค่ะเพิ่นเป็นประธานกลุ่ม
ครับ
กระติบบ้านเฮานี่มี ที่ไปที่มาเป็นจังใดแม่มีประวัติศาสตร์บ่
จ้ะ สำหรับกระติบข้าวนั่นกล่องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นเลยลูก
ค่ะ
เฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วก็ลูกหลานก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆตะกี้มันจะเฮ็ดกระติบแบบ แบบบ่งามนะคะ
แบบบ่งาม จังไส
แบบว่าสิค่ะ
โอ้มันก็งามปะหั่นล่ะ
เออแบบว่าสิมันจะบ่ขอบปากเลยลูกมันจะบ่ขอบปากเห็นบ่
บ่ขอบปาก
เออมันจะแตกต่างกันกับแบบสิแบบนี้ขอบได้
อ๋อก็คืออ๋ออันนี้คือสมัยโบราณ
แม่สมัยโบราณจะเป็นแบบนี้
อ่า ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษโดนมาได้แม่
จ้า
กะจื้อบ่ได้หรือว่าไง
ก็จื้อบ่ได้เนาะเกิดมาก็เห็นเลย
เกิดมาก็เห็นโลดก็คือบรรพบุรุษก็คือเฮ็ดกระติบ
เจ็ดสิบปีแล้วตั้งแต่เกิดมานี่
เจ็ดสิบปีแล้ว
<coughs> แล้วก็บ่มันเฮ็ดได้กระติบนะคะเฮ็ดเป็นซุมื้อนี้มันเป็นกระติบใหญ่นำเด้อค่ะเป็นกระติบใหญ่กระติบใหญ่นี่อ่าเวลามีบุญมีงานนี่เวลาช่วงงานกฐินนี่สิขายดีค่ะสิขายดีกว่าหมู่เป็นกระติบใหญ่เฮานี่เนาะ
อ่าอ่า โอ้มันก็ใหญ่อีหลีเนาะ อ่า เนาะ กระติบใหญ่เฮานี่
อันนี้ก็เป็นมวยสิ่ง
มวยสิ่งเป็นหยังเขาคือสิ่งมันสิ่งซ้ำใด
อ่ามวยสิ่งนี่มันสิเป็นแบบว่าหนึ่งในหม้อหุงข้าวได้นะคะเอาเอาน้ำใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ใส่ประมาณครึ่งขานี่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณครึ่งขามาเนี่ย
จ้า
ถ้าใส่เต็มที่มันจะแฉะแล้วก็ปิดฝาหม้อ
ค่ะ ก็
ประมาณสามสิบนาทีมันก็สุก
อันนี้อย่างบัดนี้กระติบ
อันนี้ก็เป็นกระติบแบบทันสมัยนะคะทันสมัยเป็นกระติบปุ้งๆเอาทันสมัยต้นก็คือแบบนี้ดิ
อ่า เป็นอย่างคือว่าท่านสมัย อ๋อ <laughs> ก็คือมันใหม่ไง
อันนี้กระติบโบราณเนี่ยติบโบราณ
อ่านี่โบราณอันนี้
แล้วหลังจากมานี่ก็มาเฮ็ดแบบโป่งๆสมัยมา
สมัยใหม่อ้วนๆปอมๆคือหมอแพทย์นี่ล่ะนี่
คือน้องแพรนี่แหละ
อ่า แม่บรรจงบอกว่ากระติบบันดอนกองเนี่ยมีจุดเด่นค่ะตรงขอบปากกระติบต่อค่ะ
ครับ
เขาสิเฮ็ดโดยหวายเนาะเพื่อให้มันบ่แตกล่ะค่ะอยู่ได้โดนนะคะเห็นบ่ทนทาน ทางในอะค่ะมันสิบ่แตกง่ายแล้วก็มีลวดลายพร้อมสวยงามค่ะยังลายหัวใจก็มีลายสร้างก็มีหรือคันอยากได้ลายพิเศษก็สั่งเฮ็ดคือจังลายตุ้มโฮมนี่แหละค่ะเป็นงาน
อืม
pre-order เนาะ
อ๋อ
ส่วนวิธีเฮ็ดน่ะนะคะไปฟังแม่เพิ่นมาเนี่ยก็คือเริ่มต้นเนี่ย ต้องเอาไม้ไผ่อายุประมาณสิบเดือนถึงปีนึงเนี่ยแหละค่ะมาจักเป็นตอกเขาเอิ้นจักเป็นตอกเนาะ
อ่าจักตอก
จักตอกแล้วพอได้ ไม้ไผ่งามๆคัดมาแล้วเขาก็เอาตอกเนี่ยมาขูด โดยกบกบเหลาตอกนะคะนี่นี่เห็นบอกเพิ่นขูดตอกอะค่ะ
มันสะอาดให้ให้เส้นอ่าให้มัน
ให้มันเป็นเส้นบางๆมันพอจังจะขึ้นรูปได้อ่าเห็นบ่เพิ่นก็สิขูดเส้นมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเขาก็จะเอามาขึ้นรูปเขาเอิ้นว่ามะกอ
มันเรียบน้ำครับครับ
อันนี้ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งเนี่ยเขาก็มาสานกระติบเนาะ
ภาษาอีสานเนาะ อ่าหมอกับสารเอาเองพร้อมนะคะเขาก็เอามากอขึ้นรูปหลังจากสุดท้ายเขาก็ไปอบบัดนี้ค่ะเห็นบ่วิธีการอบก็คืออูดแบบนั้นเลยค่ะควันขึ้น
นี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
อูดอ่าเรียกอูดอีสานเรียกว่าอูดควน
มา นะอูดอ่า อบหรือรมควันเนาะเพื่อไล่ความชื้น
อ่า
ช่วยป้องกันมอดเชื้อราหมอแพทย์กระถึกดุมไปน้ำเลย <laughs> ตอนนั้น เสร็จแล้วกลับไปขายพร้อมขายค่ะไปฟังรายได้จากแม่บรรจงกันค่ะ
เหรียญนึงนี่ตามที่แม่ส่งนอกก็เหรียญละสี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่น
นี่ล่ะซุ่มเฮานี่ล่ะ
จ้าจ้า
ซุ่มเดี่ยวเดือนละสี่ห้าหมื่น
ค่ะสี่หมื่นห้าหมื่น
อ่า อ่าบ่หน่อยนะคะบ่หน่อยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในฝีมือมันเป็นไผกะสิเฮ็ดได้
จ้า
เครื่องใดกะเฮ็ดแทนมือคนบ่ได้แม่นบ่แม่
แม่
นี่คือสิ่งสิ่งพิเศษที่เจ้าสิใส่เครื่องอันใดมาสานกระติบจะบอกมาแน่แม่นบ่
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้เพราะฉะนั้นนี่คืองานฝีมือแท้ๆแล้วเป็นฝีมือคนบ้านเฮาแท้ๆเนาะแม่เนาะ
แม่แม่ค่ะ
เป็นที่เดียวเลยก็คือเป็นที่นึงนี่ล่ะเพราะว่าขอบปากจังสี่ไม่ไผซ้ำนี่ก็คือบันดอนกองค่ะและตรงนี้ล่ะที่หมอแพทย์พาทุกคนมาเบิง ความอ่าวิจิตรความประณีตของบ้านดอนกองกระติบบ้านดอนกองค่ะ นี่ล่ะค่ะเนี่ยที่ว่าแบบเป็น
ครับ
signature บอกง่ายๆคือตรงนี้ที่ขอบที่เขาเฮ็ดไว้
อ่า อ่าทนท่าเป็นหวาย
มันสิมันสิบ่แตกอะนะค่ะเห็นบ่กระติบแตกกันบ่
อ่าความจริงไอ้ไอ้นี่กับบนธรรมดาไอ้นี่ก็เป็นไอ้นั่นด้วยนี่เป็นที่เป็นตาลด้วยนี่
เป็นตาล อ่าแม่นๆค่ะตีนตีนติ๊บเขาเอิ้นมันเป็นตาล
อ่ามันก็ อ่า เป็นตาอ่ามันก็ทนแต่ว่าลายลวดลายนี่ครับพี่น้องบ่แม่นเอาสีมาแต้มเป็นลายตุ้มโฮมได้ครับนี่เขา
สารให้มันเป็นลายตุ้มโฮม
สารเป็นลายตุ้มโฮมเขาเฮ็ดด่วนบ่ครับนี่เขาสั่งเขาสั่งนี่
ต้องบอกเลยว่ามื้อนั้นสิบิน
อ่า
ไปทายแล้วจักหน่อยมื้อแลงสิบินกะสี่ชั่วโมงแล้ว
สั่งอ๋อเขาเฮ็ดข้าวเดียวแล้ว
พิเศษด้วยค่ะอันนี้ปกติต้องสั่งด้วยค่ะ
อ่าพิเศษ นี่ ลายตุ้มโฮมพี่น้องอยากให้ซื้อหยังก็ไปสั่งเขาได้ครับนี่ตุ้มโฮม
อ่าตุ้มโฮมอ่า
กระติบเขาเนี่ยถ้าเขาไปกินร้านอาหารอีสานเนี่ยมันจะเป็นน้อยๆหมอแพทย์อันน้อยๆเขาพอสั่ง
อ่า ห้าบาทสิบบาท
เออแต่ว่าคนอีสานแท้ๆอยู่บ้านต้องอันแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าเท่าหนึ่งเขาแล้วเขาซวยเขาแล้วเขาก็ใส่หนีเลยกินได้แต่เศร้าฮอดแรง
มันก็สิบ่อิ่มเนาะ อ่า โอ้บ้านอายเลือกซวยเขา
ซวยเขา
บ้านหมอแพทย์เลือกทรายเขา
อ๋อใส่อ๋อใส่อ๋อกระใส่เขาเพื่อกันละลืมลืมลืม
อ๋อโอเค
ใส่เขาใส่เขาว่าซวยเขาใส่เขา
ค่ะ อ่า
มันที่ไม่มันที่ไม่เป็นเนียงก็เป็นโบม
เป็นโบม
เออใส่เขาอยู่ในโบม
ค่ะ แม่นค่ะ
เรามาใส่ดี
แต่จะมาใส่กระติบอ่า
เอ อนี่บ้านนอกของแท้คือกันนะครับต้องรู้จักถ้าเป็นคนในเมืองโมหูจักแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
กินอย่างเดียว
กินเป็นอย่างเดียว
บ่เห็นว่าเฮ็ดมาแบบใดอ่ะ
แมนค่ะ
เฮ้าหูจักหนึ่งเนี่ยเดือนละสี่หมื่นเฉพาะของแม่คนนี้เนาะ
หาหมื่นผลแล้วแมนค่ะ
ที่หาหมื่น
บ้านกุ้มเดียวว่างั้นเถอะ
อ่าเดี๋ยวกลับมา ไปขอนแก่นนะครับตุ้ยตุ้มโฮมมีของดีคือกันครับเป็นของกินแล้วก็ทำรายได้ให้พี่น้องคือกันครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับกระสู้ช่วงที่สองของรายการตุ้มโฮมครับช่วงแรกหมอแพทย์เอาของดียาโสมา
นี่ค่ะ
อ่าคือกระติบเข่านะครับบาดามีของกินนะครับของกินอันนี้ก็
ค่ะ
อาจว่ามีคนหูจักทั่วไปแหละในกรุงเทพก็มีขายตามจังหวัดต่างๆเวลามีบุญมีงานก็มีบ่มีบุญมีงานก็มีขายคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันขายทั่วไปแล้วนะครับ
อ่า
ก็ซื้อเรียกกันก็ต่างกันไปเนาะ
ค่ะ
บางบ้านเอิ้นข้าวโป่ง
ข้าวโป่งอันนี้หูจัก
นะบ้านอ้ายเอิ้นเขาบักเบิ้นข้าวเขียบ
อันนี้บ่หูจัก
ก็คือข้าวเกรียบนั่นแหละ
ข้าวเกรียบอ่า
อ่าคนกรุงเทพเรียกข้าวเกรียบว่าวก็มีเองสิ
ข้าวเกรียบว่าว
อันนี้มีบ้านหนึ่งครับเฮ็ดอันนี้มีชื่อเสียงเลยแล้วก็ เรียกว่าเฮ็ดกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ขายกันไปทั่วไปเลยครับตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิ่งครับหมู่บ้านเฮ็ดข้าวเกรียบครับ
หากพี่น้องขับรถเข้ามาในหมู่บ้านห้วยโจดตำบลหนองแดงอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับสิเห็นว่าชาวบ้านอยู่นี่นำข้าวโป่งหรือว่าข้าวเขียบมาตากแดดเป็นแผงตั้งเรียงรายอยู่ตามถนนในหมู่บ้านมีหลายกว่าสี่สิบหลังคาเรือนผู้ใดครับ เพราะหมองนี้คือแหล่งผลิตข้าวโป่งที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดขอนแก่นและสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านหมองนี้มากกว่าห้าสิบปีแล้วครับ
จ้ะเป็นข้าวเหนียวไหม
กว่าสิมาเป็นข้าวโป่งหรือว่าข้าวเขียบนั้นบ่ง่ายครับ
จ้ะ ข้าวเหนียวไหม
เพราะว่าชาวบ้านต้องนอนตั้งแต่หัวค่ำ
ปิดแบบนี้ไว้โดนว่าเป็นหยัง
ตื่นขึ้นมากลางดึกมานึ่งข้าวเหนียว แล้วนำมาตำในครกกระเดื่องหรือคนอีสานเอื่นว่าครกม่อง ผสมเข้ากับน้ำตาลเกลือและงาตามสูตรเฉพาะของแต่ละหม่อง
อยู่หลังนั่งนี่
ใส่เวลาตำโดนกว่าชั่วโมงจนข้าวเหนียวกลายเป็นแป้งครับ
พี่น้องครับขั้นตอนที่สำคัญเลยก็คือนี่แหละครับ การ โม่แป้งคือการนำข้าวเหนียวมาตำ มาตำเขากระส่วนผสมก็คือน้ำตาล ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันและก็ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งในระหว่างการตำนี่ต้องค่อยเอาน้ำลงไปผสมน้ำขับเพื่อบ่ให้แป้งมันเหนียวจนเกินไป เอิ่นว่าตำแต่ละเทียนี่คือตำน้ำแตกน้ำแตนพุ่นละครับ ไอ้โหดิมา โอ้ย จังผมมาเบิงผมเบิง มันมีสี เขียวแน่สีเหลืองสีม่วงเนี่ยอันนี้สีมันเป็นยังไง มันก็บ่คือกัน
ถ้าสมมุติว่าสีเหลืองนี่เขาใส่ฟักทองค่ะ ถ้าเขานึ่งเขาแล้วเขาปาดฟักทองค่ะนึ่งกับข้าวเลยค่ะนึ่งใส่กับข้าวถ้าข้าวสุกฟักทองก็สุกเขาก็ตำด้วยกันเลยค่ะ
อ่า อ่า
มันจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ สมมติถ้าข้าวก่ำเสียค่ะเขาก็มาข้าวก่ำได้กับขาวขาวเลยค่ะถ้ากับบ้านตำก็เป็นข้าวก่ำค่ะ
ผสมอ่าถ้าสีเขียว
ถ้า ใบเตยค่ะเขาก็ต้มน้ำใบเตยผสมน้ำจ่าเอาใส่น้ำใบเตยมาปัดเสียค่ะ
อ๋ออันนี้แสดงว่ามือนี่ที่เฮาเบิ่งนี่เป็นสีพื้นๆสีขาวธรรมดา
มันก็จะออกหอมค่ะ จ้าสีขาวค่ะ ค่ะต้นต้นตำรับเลยค่ะ สีขาว
ต้นตำรับคือสีขาว
ค่ะ
เมื่อตำละเอียดและใส่ส่วนผสมครบแล้วก็ตักออกมาจากครก แล้วนำไปเฮ็ดให้เป็นแผ่นโดยสิต้องปั้นแป้งที่ตำแล้วให้เป็นก้อนกลมๆวางลงไปในแผ่นพลาสติกที่ทาน้ำมันและถุงพลาสติกทับก้อนแป้งอีกเทื่อ จากนั้นจึงนำเขียงหรือของหนักที่มีลักษณะเรียบๆมาวางทับให้เป็นแผ่น ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญถึงสิเฮ็ดให้ข้าวโป่งหรือข้าวเขียบเป็นแผ่นสวยงาม เพราะบ่นั้นแล้วก็อาจสิเป็นแบบนี้แหละครับ
เอ้ย ผู้ใดว่ามันง่ายลองมาเฮ็ดเบิ่งเป็นหยัง อุ้ย ว่าคือหมด
เมื่อได้แผ่นข้าวโป่งหรือว่าข้าวเขียบแล้วครับจึงนำออกไปตากแดดอย่างน้อยหกชั่วโมง เพื่อให้แห้งได้ที่กสินำไปบรรจุแพ็คและส่วนหนึ่งกสินำมาขางไฟเป็นข้าวโป่งหรือข้าวเขียบสีสันต่างๆน่ารับประทานส่งขายตามออเดอร์ครับ
สมมติว่าผมอยากกินรสชาติโกโก้รสชาติชาเขียวมันสามารถเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้ค่ะ
ฮะเฮ็ดได้ติ
จ้ะแม่นค่ะ
มีผู้สั่งบ่
มีค่ะ มีคนสั่งอยู่ค่ะ
ผู้ ผู้ใดสั่ง
อันอบตสั่งค่ะ เพิ่นไปส่งค่ะ
สงสัย
ส่งให้ลูกค้าต่างประเทศจั่งซี้ค่ะ
เอาไปว่าต่างประเทศพุ่นเจเดี๋ยวนี้
ไปค่ะ
ข้าวโป่งเนี่ยนะ
แม่นค่ะ
ปะโตบ่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะหยังเขาสั่งเขาไปต่างประเทศเขามากันไหน
เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเอา
อัน
รสกาแฟล่ะค่ะรสกาแฟกับรสแตงโมค่ะ
รสกาแฟแตงโม
ค่ะ
ไปต่างประเทศ
แม่นค่ะ
อ๋อฝรั่งกินหรือคนไทยหรือคน
น่าจะเป็นทั้ง ฝรั่งและคนไทยเลยค่ะ
อืม
ชาวบ้านห้วยโจดยังคงยึดอาชีพเฮ็ดข้าวโป่งหรือข้าวเขียบส่งขายตลอดทั้งปีหน้าหนาวแบบนี้ครับเหมาะหลายที่สินำข้าวเขียบไปขางไฟรับประทานคลายหนาวสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปทางเพจข้าวโป่งข้าวเกรียบว่าวคุณแม่เหลาทองได้เลยครับ ดุยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้หนาวๆจังสิเป็นตาปิ้งเขา
เฮาเบิ่งมาหลายอันแล้ว
ค่ะ
หมอแพทย์อยู่ในตุ้มโฮมเนี่ยทุกอันที่มาออกรายการเฮาเนี่ย
ค่ะ
มันให้ข้อคิดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เฮ็ดอีหยังก็ตามครับขอให้เฮ็ดให้มันสุด
ค่ะ
เฮ็ดให้มันเก่งมันดีเนี่ยสร้างรายได้ได้ทุกอย่าง
แม่นค่ะ
นะครับคนที่ฮู้จักไปทั่วไปเลยแล้วมันจะกลายเป็นของเด่นของดังประจำอำเภอประจำตำบลประจำหมู่บ้านเฮา
แม่นค่ะ
ทุกอย่างเลยครับ อ่ะ
ต้องบอกว่าเมืองหันคกมองอ่ะมันก็บ่ได้หาง่าย
เนี่ยถ้าว่าเบิ่งตุ้มโฮมเนี่ยผมว่า
บ่ได้เห็นคกมองเด้
บ่เห็นแน่นอนครับว่าเขาเฮ็ดกันแบบนี้
แม่น
อยากหลายเขาก็ไปซื้อมากินอ่ะเดี๋ยวเขาพักสักครู่นะครับช่วงหน้าอยู่ดีมีแฮงหมอแพทย์สิมาพอกับปวดข้อครับยาจะไปนวดซุ่มซี่ซุ่มหา
แม่นค่ะ ค่ะแบบใด
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮ
ต้อนรับกับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะครับช่วงนี้เรื่องปวดข้อ
ค่ะ
เรื่องการนวดข้อนี่กำลังเป็นประเด็นที่คนสนใจเพราะว่ามันมีกรณีว่าเอ๊ะมีคนเสียชีวิตจากการนวดข้อนี่มันแม่นอีหลีบอ
ค่ะ อ่า
อันนี้ต้องรอการชันสูตรอย่างจากตำรวจเพื่อนนี่มันชัดเจนเนาะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเป็นที่อยากรู้แล้วหมอแพทย์การปวดข้อนี่มันมันเป็นยังไงมันมีหมู่ไหนเป็นระวังแน่
ค่ะ อ่า อ่า ปกติอะปวดข้อเฮากับเว้าเว้าบ้านเฮากับปวดเอ็นข้อเนาะอ่ะเนาะ
ครับ เนี่ย ปวดเอ็นข้อบ้านเฮาต้องมีเอ็นข้อนะอ่า
อ่ะปวดเอ็นข้อปวดเอ็นข้อสิซึ่งโดยส่วนมากเกิดจากการเฮาเล่นโทรศัพท์เบิ่งโทรทัศน์เฮ็ดคอมพิวเตอร์หลายเขียนหลาย
แม่น ครับ
กล้ามเนื้อมันเกร็ง
ครับ
เกร็งก็คือมันตึงแค่นั้นเองส่วนมาก
อืม
ยืดเหยียดแล้วก็ไปนวดธรรมดาเนี่ยบ่ต้องดัดบ่ต้องหยังเนี่ยมันก็คลายกันหมดแล้ว
ค่อยๆนวดเอาอาจจะเอาน้ำมันหอมเลี้ยงนวดๆไปนิดนึงอ่า
อ่า เออเฮาก็เนียงไปประมาณนี้นะคะ
อาจจะนวดเองก็ได้
นวดเองก็ยังได้เนี่ยค่ะแต่ว่าประเด็นคืออ่ะเดี๋ยวมือนี่สิมาบอกว่าเอ๊ะเราจังใดเนี่ยมันเป็นปวดข้อที่ต้องไปหาหมอ
ครับ ครับ
อันตรายเนาะอันแรกก่อนอุบัติเหตุอ่ะเขาจะบอกว่าเฮาหัวกระแทกรถล้มหรือล้มหัวกระแทกพื้นแล้วมันปวดข้อน้ำเนี่ยเอ๊ะกระดูกหักบออันนี้ต้องไปค้นไปเบิ่งหักหรือเลื่อน
ครับ อ่า อ่า อ่าต้องไปพบหมอ
อ่า แม่นค่ะอันที่สองปวดน้ำลอยพร้อมอ่า
ครับ เล่าเขาเรียกว่าเล่าลงแขนลงขา
ลอยก็คือ อ่า ใช่ปวดกับอาการอ่อนแรงอะนะคะอ่าซึ่งมันอาจจะเป็น
อ่าลอยนี่คืออ่อนแรงครับ
ลอยก็คืออ่อนแรงแขนลอยน้ำนะคะแขนอ่อนแรงซึ่งอาจจะเป็นกระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังยุบอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องเบิงว่าอันนี้ต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้วล่ะซึ่งคนลอยมันก็ต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็อีกอันนึงค่ะปวดข้อรวมกับอาการข้อแข็งเคย
ครับ อ่า ครับ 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 แบบไหนข้อแข็ง
จำได้ว่ามือหนึ่งหมอแพทย์ว่าเรื่องปวดหัวเนาะคล้ายๆกันปวดท้ายทอยเนี่ยบางทีมันกับข้อมันไกลๆกัน
อ่า อื
อ่าซึ่งข้อแข็งหมายความว่าเขาก้มข้างบ่ได้จำได้ว่าที่หมอแพทย์บอกให้อายก้มอ่า
ม ครับครับอ่ามันก้มไม่ได้อ่า
ซึ่งข้อแข็งเนี่ยมันอาจจะเป็นอาการของเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือแม้กระทั่งเส้นเลือดสมองแตกฉาบๆอยู่แถวๆบริเวณนี้
อ๋ออันนี้อันนี้อันตรายล่ะ
ใช่ซึ่งถ้ามันปวดข้อข้อแข็งเนี่ยตึงๆมากๆไปตรวจก่อนเลยว่ามีอันตรายแบบนั้นบ่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงไข้เนาะบางทีเขาก็คล้ายๆกันกับอาการข้อแข็งบางทีเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม
บางคนมันกับข้อบ่แข็งหรือแข็งอยู่แล้วเป็นคนเฒ่าก้มยาก
ครับ
มีไข้สูงๆปวดข้ออาจจะต้องไปเช็คเบิ่งก่อนว่าติดเชื้อบริเวณนี้หรือเปล่าค่ะ
เพราะฉะนั้นปวดมันก็มีหลายแบบ
แม่น
อ่าปวดเล็กน้อยมันก็นั่นได้แต่ว่าถ้าปวดแบบพวกที่หมอ
ปวดมีไข้ปวดลอยปวดอุบัติเหตุอ่ะต้องไปตรวจ
อ่าที่หมอพูดมาเนี่ยก็อันตราย
อ่าอีกนิดนึงก็คือ
มันอันตรายเพราะเป็นอย่างเพราะ
มันนวดอ่าคือต้องบอกว่าอ่าพวกพวกนั้นมันก็จะเป็นโรคที่เขาต้องรักษาที่บ่แม่นการนวดหรือคลายถ้าบ่รักษามันก็จะ
ครับ อืม
มีโรคต่างๆหรือมีความพิการตามมา
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากนวดแล้วบัดนี้
อืม
ขอระมัดระวังแล้วกันค่ะอ่าหนึ่งถ้าเกิดว่าสินวดแถวข้อแถวหัวเนี่ยเนาะบริเวณเอิดไอเคยได้ยินทัดดอกไม้ไหม
อ่า ตรงนี้
อ่าตรงแถวๆบริเวณ
อ่า โอ้โหนั่นเออหัวกกอ่า
ขมับแถวๆเนี่ยอ่า อ่า ซึ่งตรงเนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อของแผ่นกระดูก
ครับ
มันก็สิแบบบางสุดตีโป๊ะตรงเนี้ยไม่โอกาสเสียชีวิต
ตรงนี้นะท
อ่าซึ่ง
ี่เขาตีกันตรงนี้อ่า
ถ้าเขาตีกันตรงเนี้ยมันอาจจะเลือดออกนี่ในสมองคือกันบางคนที่มันเปราะบางมากกดตรงบริเวณนี้มันก็อาจจะยุบจะอะไรอย่างเงี้ยนะตรงบริเวณทัดดอกไม้เนาะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
อันที่สองข้อเนี่ยหูอยู่แล้วมันมีเส้นเลือดแดงใหญ่อยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
ซึ่งมันจะอยู่ทั้งหน้าจักหน่อยเนาะ
อืม
นวดแต่พยายามอย่าอย่าจกมาข้างหน้า อ่าพยายาม
บอกหมอนวดเพิ่น
อ่าต้องระวังอ่าเพราะว่าเส้นเลือดตรงนี้เนี่ยอาจจะเฮ็ดให้อัมพาตได้ต้องบอกแบบนี้คันมันมีหินหินปูน
แล้วกันให้ระวังตรงนี้ ครับ อืม อ่า
เกาะอยู่เส้นเลือดเนาะ
เพราะฉะนั้นที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็มีต้องระวังแหละครับไปแล้วยังทุกอย่างนะครับคุณหมอแพทย์มันก็แนะนำเพราะฉะนั้นอย่าประมาทอย่าคิดว่ามันจะเป็นเรื่องน้อยๆนะ
ค่ะ แม่น ค่ะ แม่น ค่ะ
เอาผมมีข่าวฝาก เสียส่วนไปเที่ยวงานเทศกาลอันนึงชื่อว่าเทศกาลกินปลาทู
ห่วยคือเป็นตาแซ่บแท้
ของดีแม่กองหมอแพทย์เขาจัดมาเป็นครั้งเป็นครั้งที่ยี่สิบหกแล้วครับ
<laughs> อ่า
ปีนี้ก็จัดขึ้นเนี่ยครับภายใต้คอนเซปต์ว่าด้วยรักและปลาทูพะนะ
อุ้ยคือตาหักแท้
เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับงานสิเริ่มสิบสามถึงยี่สิบสองธันวาคมอยู่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ
แน่นอนงานแบบนี้ก็มีบูธอาหารข้าวหวานมีของขึ้นซื้อของจังหวัดประมาณร้อยล้านค้านะครับแล้วก็มีน้องตูนี่ครับเมื่อสักครู่เนี่ย
ร้านค้าอืม อืม
น้องทูน้องทูนี่บ่แม่นตูนี่
ทูนี่
ทูนี่
มาสคอตป่ะ
อ่า บ่บ่แม่นทูน่า
ทูนี่ว่ามันทูน่า
ทูนี่อ่าเป็นมาสคอตลูกปลาทูครับอันนี้ก็มีชื่อเสียงเนาะปลาทูของสมุทรสงครามเนี่ย กับเพื่อนพี่น้องนะครับ บอกว่าพี่น้องบ้านเฮาบ้านใกล้บ้านไกลก็ไปเที่ยวนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นครับหมอแพทย์
ค่ะ ต้องไป ด้วยรักและปลาทู
อ่าอ่ะช่วงนี้มีคน ผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ส่งคลิปเข้ามาที่เฮาประกาศนะครับมีส่งเข้ามาหลายแล้วแต่เขาทยอยออกอากาศให้นะครับเมื่อนี้เป็นน้องออมสินเด็กหญิงวิภาดาอุดเมืองเฟียมาจากอยุธยาครับ
ค่ะ
มาโซเหลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
อ่าเด็กหน่อยหลายได้นี่
ครับผู้ใด เฮ็ดคลิปแบบนี้มาส่งได้ออกอากาศนะครับเราส่งเสือตุ้มโฮมไปให้ครับ
อ่า
มีคนอยากได้หลายครับเสือตุ้มโฮมเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเขากำลังสิหาทางกิจกรรมให้ได้ให้ได้ให้ได้กันหลายๆเพราะว่าเอ้า มันบ่รู้สิแจกแบบไหนนะครับเพราะว่าคนอยากได้หลายๆร่วมกิจกรรม
อ่าก็ต้องร่วมกิจกรรมละ ค่ะ
มื้อนี้หมดเวลาตุ้มโฮมหมอแพทย์ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้ามีเวลากะอย่าลืมเนาะเบิ่ง YouTube TikTok หรือเพจเฮานะคะก็จะมีเพจตุ้มโฮมทุกช่องทางนะคะเมื่อนี้กะขอหมอแพทย์กับอายกิติกะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮมเออตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสานมาโซเลมาล้อมวงคุยกั